สวัสดีครับ วันนี้พบกับNutSuwannate_Train อีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ครับวันนี้ผมก็แวะถ่ายรถไฟสายใต้นะครับ ต้นทางบางบำหรุนะครับ แล้วก็ไปที่สถานีชุมทางตลิ่งชันต่อนะครับ ไปดูรถไฟลุยฝนนะครับ ก็เนื่องจากวันนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขณะนี้เวลา 18:10 นะครับ ที่สถานีบางบำหรุ ผมก็เจอกับรถด่วนขบวนที่ 83 บางบำหรุตรังนะครับ ขณะนี้ก็จอดรอสัญญาณออกอยู่นะครับ รถจากทำการฮิตาชิ 4508 นะครับ เวลา 18:13 ครับ ขบวน 83 ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถนะครับ และออกเดินทางครับ ครับ มีผกร.มาตรวจเช็คไฟรถจักรด้วยนะครับ Express Train Number 83 บางบำหรุตรัง ครับก็สำหรับวันนี้ผมมาถึงสถานีบางบำหรุค่อนข้างกระชั้นนะครับ ก็เกือบจะถึงเวลารถออกครับ เกือบถ่ายคลิปไม่ทันเลยนะครับ สำหรับสภาพสถานีนะครับ ดูเหมือนว่ามีฝนตกแล้วก็หยุดตกไปแล้วนะครับ เวลา 18:30 ครับ เราก็มาต่อกันที่สถานีชุมทางตลิ่งชันครับ 6:30 นะครับ ก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับกำลังเข้าชานชาลาที่ 1 ของสถานีรถไฟฟ้าตลิ่งชันครับ ครับก่อนที่ผมจะเดินทางมาถึงสถานีชุมทางตลิ่งชันนะครับ ก็เจอรถจักรอัสตอม ไม่ทราบหมายเลขนะครับลากริ้วโดยสารนะครับ ก็น่าจะเป็นริ้วเปล่านะครับ ไปยังสถานีบางบำหรุด้วยครับ ต่อมาเวลา 18:38 นะครับ ก็มี ขบวนรถกำลังวิ่งเข้าสู่สถานีชุมทางตลิ่งชันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนก็เริ่มเทลงมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นขบวนอะไรนะครับ มาปรากฏว่าเป็น ริ้วขบวนเปล่านะครับ เป็น รถจักรทำริ้วขบวนเปล่ามาครับ มาดูกันครับ รถจักรหมายเลขอะไร รถจักรเป็นฮิตาชิ 4520 ครับ เหมือนกับว่าขบวนรถจะเข้ามาจอดรอทางนะครับ ตอนนี้ฝนก็เทลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เวลา 18:40 ครับ ก็มีขบวนรถไฟลุยฝนมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นขบวนอะไร รถจากทำการเป็น GA 4532 นะครับ เวลา 18:41 ครับ ขบวนรถก็ออกเดินทางต่อนะครับ รถขบวนนี้เป็นรถ ธรรมดานะครับที่ 351 ครับ ธนบุรีราชบุรีนะครับ Ordinary Train number 351 from ธนบุรี to ราชบุรี ครับฝนก็ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยครับ เวลา 18:53 นะครับขบวนรถริ้วเปล่านะครับก็ออกเดินทางต่อนะครับจากสถานีชุมทางตลิ่งชันครับ เวลา 19:05 นะครับก็มีรถจักรเปล่านะครับเข้ามายังสถานีชุมทางตลิ่งชันครับเป็น อัสตอม 4308 นะครับ ครับก็คาดว่าเป็นอัสตอมคันนี้แหละครับที่ ลากริ้วเปล่านะครับไปยังบางบำรุนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ตีตัวเปล่ากลับมานะครับและกำลังจะเดินทางต่อไปยังสถานีธนบุรีต่อไปครับ ครับออกเดินทางไปยังธนบุรีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ต้องการโปรดทราบ ขณะนี้รถไฟหมายเลข
เวลา 19:31 ครับมีขบวนรถเข้าสู่สถานีชุมทางตลิ่งชันครับ
ขบวนรถไฟที่กำลังเข้าจอดชานชาลาที่ 1 จะสิ้นสุดการให้บริการที่สถานี
เป็นรถธรรมดาขบวนที่ 254 นะครับ
กรุณาเดินทางจากขอบชานชาลา
หลังสวนธนบุรีครับ Ordinary Train number
The train number
254 from หลังสวน to ธนบุรี
1 is terminating at this station.
รถจากทำการเป็น Alstom C115 ครับ
Please stand clear of the platform edge.
เพิ่งทราบข่าวนะครับว่าขบวน 254 ไปชนกับรถแท็กซี่นะครับ ช่วงระหว่างสถานีศาลายากับสถานีศาลาธรรมสพนะครับ ก็ดูโดยสภาพทั่วไปแล้วรถจักรก็แทบไม่เสียหายนะครับ เวลา 19:32 ครับขบวน 254 ออกเดินทางต่อครับ เข้าสู่เส้นทางสายธนบุรีนะครับมุ่งสู่ปลายทางสถานีธนบุรีครับ สำหรับผมก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ